สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราเคยสอนเรื่องของ hand fake ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสอนเรื่อง ball fake กันบ้างนะครับวันนี้มีอะไรบ้างในการใช้ ball fake นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ลูกแรกช็อตแรกนะครับเราจะเรียกว่า shot fake นะครับ shot fake ก็คือการหลอกที่จะชูตนะครับใน shot fake เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราจะเล่นในจังหวะสถานการณ์ที่เราข้ามนะครับเราจะต้องข้ามเข้าไปจนถึงจุดที่เราเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดหมู่บ้านนะครับจุดหมู่บ้านก็คือจุดที่เราถนัดที่สุดนะครับแล้วก็สามารถยิงแล้วหวังผลได้มากที่สุดนะครับเราจะข้ามทางขวานะครับหรือจะไปทางซ้ายก็ได้นะครับสำหรับคนที่เราถนัดนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเราข้ามขวานะครับเราข้ามไปปึ๊บ เห็นไหมครับพอข้ามปุ๊บเราหยุดนะครับจังหวะที่เราหยุดครับ เรา fake ด้วยการหลอกชูตนะครับเรียกว่า shot fake นะครับก็คือ จังหวะที่เราเลี้ยงมานะครับ เลี้ยงมาแล้วเรา หยุดนะครับหยุดเพื่อจะชูตนะครับจังหวะนี้เองเนี่ย ถ้าคุณข้ามมาเร็วอ่ะด้วยความเร็วอ่ะ คนที่ตามเข้ามาคนที่ประกบเราอ่ะเขาจะมาด้วยความเร็วเหมือนกันแต่เขาไม่รู้ว่าเราจะหยุดนึกออกไหมโมเมนตัมมันจะหยุดอย่างนี้แล้วตัวเขาจะถลำไปจังหวะที่เราข้ามนะครับตัวอย่างเช่นเราเลี้ยง เราได้บอลนะครับ เราข้ามด้วยความเร็วแล้วเราหยุด นะครับจังหวะเนี้ยคนที่ป้องกันเนี่ย เขาตามมาไหมเขาตามมาแล้วเขาเห็นเราหยุดแต่เขาหยุดตามเราไม่ทันแล้วนะครับ จะเป็นจังหวะที่เราเรียกว่า shot fake ก็คือ เลี้ยง หยุดนะครับยกเพื่อชูตนะครับเขาโดด ลอยข้ามหน้าเราไปนะครับ เราก็กลับเอาบอลเข้า pocket แล้วเราก็ทำการชูต นะครับได้ทั้งขวาและซ้ายนะครับ ทางนี้คือทางขวานะครับลองดูคนที่ถนัดซ้ายนะครับ วิ่งไปเลี้ยงมาแล้วหยุดยกเห็นไหมครับขาหลักขาเดียวก็ได้นะครับหยุด ยก แล้วชูตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะจริงกันนะครับ โอเคครับ จังหวะที่2นะครับจังหวะ ball fake ที่2คือเรียกว่า pass fake นะครับ pass fake ก็คือการหลอกส่งนั่นเองนะครับการทำ pass fake เนี่ยมันทำได้ หลักๆแล้วประมาณ3อย่างด้วยกันนะครับ pass fake แรกคือ pass fake ด้วยการหลอกส่งนะครับ จังหวะที่เราข้ามมานะครับเราหลุดตัวประกบมาปุ๊บเราเจอ คนมาช่วยซ้อน เราทำการหลอกส่งนะครับ1 2ขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เรียก pass fake นะครับ จะเห็นว่าหลายๆคนนะครับการ์ดหลายๆคนเนี่ย จะใช้บอล fake แบบนั้นนะครับคือเลี้ยงมา แบบนี้นะครับ อันนี้คือ pass fake ที่1นะครับ pass fake ต่อมาก็คือ การ pass fake แบบ ไขว้หลังนะครับ behind the back นะครับ ซึ่งเวลาเราเลี้ยงนะครับเราหลอกว่าจะ fake นะครับแล้วเราก็ขึ้น อันนี้ก็ pass fake เหมือนกันนะครับ ลูกนี้เห็นได้ชัดก็คือ เดเวนเวดนะครับแล้วก็ราจอน รอนโดนะครับ ส่วนอีกจังหวะหนึ่งก็คือ pass fake เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น ออกให้เพื่อน kick out ออกไปนะครับโดยการที่เราเลี้ยงนะครับ pass fake เห็นไหมครับแบบนี้ครับเราดึงออกไปนะครับเราออกเราเหมือนเราจะส่งให้เพื่อนที่อยู่ corner นะครับ เราหลุดมาแล้ว เราหลุดมาเพื่อนอยู่ corner ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับเรียบร้อยเราข้าม ปุ๊บแล้วเราหลอกนะครับเห็นไหมครับหลอกด้วยมือนะครับ ส่งแบบนี้นะครับ ออกมือเดียวแบบนี้แล้วก็กลับมาเลนะครับลองดูจังหวะนะครับ สิ่งสำคัญ ในการใช้การ pass fake ก็คือ สายตาใบหน้านะครับจังหวะที่พี่ส่ง สองมือให้ฝั่งนี้นะครับ หน้าพี่ไปด้วยเห็นไหมครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นนะครับ จังหวะไขว้ก็เหมือนกันนะครับจังหวะไขว้เราก็ ส่งไขว้แล้วเราก็หันกลับมาเห็นไหมครับ ศีรษะไปหมดนะครับจังหวะคลิกไป corner ก็เหมือนกันนะครับ เราออกแบบนี้เลยเห็นไหม เราไม่ได้มองห่วงเลยเรามองเพื่อนเพราะว่าเราจะหลอกส่งนะครับจังหวะที่เราหลอกส่งเนี่ยถ้าคนป้องกันแม่งเชื่อ มันก็ขยับ นะครับถ้าเราหลอกได้เนียนนึกออกไหมหลอกได้เนียนปุ๊บ เราเล นี่คือการใช้ pass fake นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหลอกช็อต ใต้แป้นนะครับก็คือ Rondo move นั่นเองนะครับ ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วเรื่องการใช้ท่า Rondo move นะครับ Rondo move คืออะไรนะครับ ก็คือท่าถนัดของราชอนรอนโดนะครับที่เขาหลอกจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วกลับมา เห็นไหมครับซึ่งทีเนี้ยการใช้ Rondo move เนี่ย มันทำได้หลายหลายจังหวะก็คือ เราข้ามไปแล้วนะครับ เราหลอกเขาลอยแล้วเราดึงกลับ ชูด อย่างนี้ก็ได้นะครับ Rondo move นะครับหรือ เราข้ามมานะครับ 1 2 ขึ้นนะครับ หลอกไปแล้ว up and under แบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้สำหรับการใช้ Rondo นะครับจังหวะของ Rondo move มันก็คือแค่ หลอกก็จะขึ้นเห็นไหมครับพอเขาถอยไปเราก็ดึงกลับ ชูตเอาก็ได้นะครับ ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้นะครับก็ต้องหัด layup ให้ชำนาญก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ หลอกซ้ายนะครับหันมาชูตอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับหรือถ้าเป็นข้างขวา เราได้บอล หลอกขึ้นเห็นไหมครับหันมาชูตตามมาอีกดึงกลับมา เห็นไหมครับมันทำได้หลากหลายเลยขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ที่เราเจอนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ไอเดียที่เรามีในหัวนะครับลองเอาไปฝึกใช้ดูในหลายๆจังหวะนะครับ เขามาทางนี้เราจะไปทางไหน เราหลอกทางนี้เขาไม่ตามก็ขึ้นเลยนะครับถ้าเราหลอกแล้วเขาตามเราสวนนะครับเขาตามอีกเราวนกลับไปอีกได้นะครับ อันนี้คือไหวพริบของบาสเกตบอลนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องมีต้องใช้ต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับการใช้บอล fake นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ